เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมีมาร์ทอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูคีย์บอร์ดเกมมิ่งสุดเท่นะครับนั่นก็คือรุ่น Razeak RK-X62 กันนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับทุกคนก็ดู RK-X61 กันไปแล้วนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสวยไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าเป็นขนาดที่เล็กลงมานะครับเป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่งบลูสวิตซ์ 87 Key ราคาโดนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปดูกัน นี่เลยนะครับทุกคนคีย์บอร์ดเกมมิ่งตัวที่ผมพูดถึงนะครับ เป็นไงโคตรสวยนะตัวนี้มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันครับ สีชมพู สีฟ้า และก็สีดำนะครับนี่ เป็นไงโคตรเท่ แต่สีที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือสีฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แต่บางคนอาจจะชอบสีดำล้วนนะครับดุๆอะไรอย่างเงี้ยนะขออภัยสายไฟนะครับสายไฟเยอะไปหน่อย <laughs> เอาละครับผมมาดูคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดไม่ใช่แบบ 100% นะครับ เป็นแบบ 87 คีย์นะครับผมก็คือไม่มี numpad ตรงนี้นะครับ อย่างเจ้ารุ่น RK-X61 เนี่ยมันจะมี numpad ตรงนี้นะครับ ก็คือมีปุ่มตัวเลขนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเล็กกระทัดรัดนะครับ ก็พกพาง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ยังคงความเท่ฟังก์ชันครบเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เนาะนี่เห็นไหมมีเครื่องคิดเลขมีมือหมดทุกอย่างอะผมลองกดให้ทุกคนดูแล้วกันนะดูนะกดตรงนี้นะ FN ตามด้วยปุ่มนี้ F12 เห็นไหมเครื่องคิดเลขขึ้นมาเลย เผื่อใครดูไม่ทันใหม่นะ FN กดเครื่องคิดเลขปุ๊บนั่นขึ้นมาเลยเห็นไหม FN อันนี้รูปอะไรเอ่ยกดปุ๊บMy Computer นะครับ ตัวนี้คือ My Computer นะครับ กด FN แล้วกดตัวนี้เนี่ย My Computer ก็จะเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหม ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็น เบราว์เซอร์นะครับ หรือว่า Google Chrome นะครับ กดเข้ามาก็ขึ้นเลยนี่เห็นไหม ง่ายๆวัสดุนะครับค่อนข้างที่จะทนทานนะครับ เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่ามันเป็นโลหะผสมกับพลาสติกนะครับ ก็น่าจะ ค่อนข้างที่ทนทานนะครับ นี่ สวยครับ สวยแข็งแรงเลยตรงเนี้ยดูดิ สวยไหมสวยนะ การเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ โดยการกด FN กับปุ่มนี้นะครับ Scroll Lock นะครับ เป็นรูปดวงอาทิตย์นะ โอ้เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ขนาดในที่มืดนะยังสวยและหล่อเท่ขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าโดนใจผมที่สุดนะครับ ในราคาเพียงแค่ 620 บาทเท่านั้นนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าทุกคนจะซื้อนะครับ ให้ซื้อสีชมพูกับสีฟ้านะครับ เพราะว่าสีดำเนี่ยมันไม่มี keycap แถมให้ ถ้าซื้อสีชมพูเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ สีชมพูกับสีฟ้าเนี่ย ดูดิ โอ้โห ความสวยนี่ ผมไม่ได้แต่งภาพใดๆเลยนะ ดูดิ มันสามารถลดแสงไฟได้ด้วยนะกด FN เห็นไหม FN กับปุ่มลูกศรตรงนี้นะฮะ นี่ เนี่ย ไม่โฟกัส FN กับปุ่มลูกศรนะฮะ นี่เห็นไหม จนดับอ่ะ เนี่ย อยากได้ชัดๆก็กดไปเลยเนี่ย เห็นไหม ง่ายๆ โดยรุ่นนี้นะครับจะแถม keycap มาให้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรุ่น RKX61 เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยจะไม่มี keycap ให้นะครับ มีเฉพาะสีฟ้ากับสีชมพูเท่านั้นเนาะ นี่เลยนะครับ คีย์บอร์ดบลูสวิตช์นะครับ มีไฟลอดปุ่มมาด้วยนะ ตัวนี้นะครับรับประกัน 2 ปีนะครับ หรือว่า 50 ล้านครั้งเลยทีเดียวนะครับ โหมดไฟก็มี 9 โหมดนะครับ เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดีกว่า การสกรีนตรงนี้นี่คือสวยมากเลยนะดูดิ ผมชอบมากเลยอะ เอาละครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เกิดถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้คีย์บอร์ดเกมมิ่งอันนี้ไว้ในครอบครองนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างนี้เลยนะครับ ราคาโดนๆแบบนี้ไปจัดกันได้เลย Razeak Gaming Gear Thailand